เปล่าแล้วบอกว่าตำรวจเขาย่างว่า
แต่เราตบไม่แรงนะหน้าขมำไหม พ่อกับแฟนเราไปร้านค้า
ซื้ออะไรอ่ะ ฮะ
เลยครับ
มาแล้วเห็นหน้ามันอะหน้ามันเป็นรอยข่วนอะไม่เห็นหัวเขาใส่หมวกปิดหัวอยู่ไงพอรุ่งอีกวันถึงได้เห็นหัวเขาบวมไงพอเห็นหัวบวมเราก็เลยไปปรึกษาหมออนามัยดูว่าจะเอายังไงดี
ไม่ใช่ เดี๋ยว
เลยหมออนามัยเขาก็เรียกมันไปดูเขาบอกว่าอยู่ไม่ได้ให้ส่งโรงพยาบาล พอเราบอกให้ไปโรงพยาบาลมันไม่ไป บอกต้องไปเอ็กซเรย์ดูพอไปถึงโรงพยาบาลทองเขาเอ็กซเรย์ดูเขาก็เรียกแม่บอกว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ตกกระไดแล้วมันเป็น เหมือนโดนซ้อมอ่ะ ก็เลยเรียก
เด็กโดนหมอว่าไง
หมอเขาเอ็กซ์เข้าเครื่องคอมแล้วมันบอกเหมือนโดนซ้อมไง
ซี่
ซี่โครงหัก
เด็ก
แขนหัก แล้วก็สมองไม่มีเลยสมองเละหมด
สมองร้าว
สมองเด็กนะฮะ
สมองเด็กเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีเลยนะไม่มี
แต่ตอนนี้เสียชีวิตไปแล้ว
ไม่มีมันเหมือนเป็นน้ำอ่ะมีแต่น้ำมัน
แตกเลย
ไม่มีเหมือนมันบวมมาห้อยมางี้ไงเหมือนมันอูมห้อยเลยอ่ะห้อยออกมาเงี้ย แล้วตาก็ลืมไม่ขึ้นลืมไม่ได้เลยตา เหมือนแม่มันเหมือนโดนจิกอย่างเงี้ยจิกจนเป็นแผล
หลายวัน
ไปไม่ค่อยแรงแล้วก็ ลูกอีก
ใช้กี่วันที่เราพาไปหาหมอ
หลายวัน ไป โรงพยาบาลบางบานวัน
อีกวันสองวัน ที่เราไปเพราะอะไรลูกบ่นว่ายังไง
ตาย
เดี๋ยวเรียนไม่มีรางวัลเลย
นี่ ดูแขนมันนะ
มา
แผลเต็มตัวเลย น้องอินนะ น้องอิน ชาวต่างชาติเยอะนะ
แต่ไล่แต่นี่เยอะมาก
มาก ที่
เราไม่กี่ลูก
หาแดง